สวัสดีครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนไฟท้ายของ ฮอนด้า ซุปเปอร์ คัพ นะครับคันนี้ไฟท้ายไม่ติดนะครับนี่ไฟท้ายไม่ติด ถ้าเกิดว่าเราดูจากฝาครอบเนี่ยด้าน ไฟท้ายเนี่ยมันจะไม่มีน็อตนะครับไม่มีน็อตแต่ว่าวิธีการเปลี่ยนก็คือเราจะต้องแกะเอาชุดสีตรงนี้ออกนะครับนี่ฝาครอบตรงนี้ออกแล้วก็ ใช้มือล้วงนะครับเราก็จะมาดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยนะครับ มันก็จะมีน็อตแค่2ตัวนะครับก็เราขันน็อตตัวนี้ออกก่อน ขันน็อตเสร็จแล้วเราก็จะใช้มือล้วงนะครับ น็อตตัวที่หนึ่ง มันมีน็อตแค่ซ้ายขวานะครับซ้ายขวา แล้วเราก็ถอดตัวนี้ออกมาได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้มันก็จะมีเขี้ยวล็อกอยู่เหมือนกันนะครับซ้ายขวานะครับเขี้ยวล็อกตัวนี้เราว่าเวลาที่เราถอดต้องระวังอย่าให้หักนะครับ เวลาที่เราปุ๊บแล้วก็ดึงออกมาแล้วเราก็งัดออกเขี้ยวล็อกตัวนี้ออกมาแล้ว ทีนี้ หลอดไฟเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ หลอดไฟมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะแงะเอาหลอดไฟออกมานะครับ นี่ ออกมาแล้ว นี่หลอดไฟ แท่งนี่หลอดไฟดำขี้มีเลย นี่คันนี้หลอดไฟดำปี้เลยนะครับเราก็จะเปลี่ยนหลอดไฟใหม่ อันนี้เราก็ได้หลอดไฟมาใหม่แล้วนะครับก่อนที่เราจะใส่เราก็เช็ดให้เรียบร้อยนะครับ ใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเทสดูก่อน ใส่ผิดข้าง เอาละเดี๋ยวเรามาเทสไฟเบรก เรามาดูไฟเบรกนะครับ ไฟเบรก เรามาดูไฟท้ายนะครับสตาร์ทเครื่องก่อน โอเคไฟท้าย ติดดีนะครับ ไฟเบรกไฟท้ายไฟเบรกเราเช็คเครื่องเรียบร้อยแล้วเราก็จะ ประกอบเข้าไปเลย อันนี้สายไฟขั้วสายไฟไม่เป็นไรนะครับเป็นแค่ หลอดนะครับหลอดนั้นไม่ดีนะครับใช้งานมานานแล้วมันก็จะ มี หลอดขาดบ้างเป็นธรรมดานะครับ เราก็ใส่เข้าไปมันจะมีตัวล็อกอยู่ เรียบร้อย ใส่ไม่ยากนะครับ ไฟท้ายนี่เปลี่ยนง่ายนะครับไม่เหมือนไฟหน้า ไฟหน้านี่เปลี่ยนยากอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูไฟ ใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเทสดูอีกที ไฟเบรก อันนี้ไฟรถนะครับ ไฟเบรกโอเคติดแล้วนะครับ ติดแล้วที่เหลือเราก็จะประกอบเข้าไป ใส่หลอดเสร็จแล้วแล้วก็ประกอบตัวนี้เข้าไปนะครับตัวนี้เข้าไป อย่าลืมนะครับตัวนี้มีเขี้ยวล็อกอยู่สองข้างนะครับเขี้ยวล็อก อย่าให้เขี้ยวมันหักกันแล้วกันนะครับอย่าให้เขี้ยวหัก พอเราใส่ได้แล้วเราก็ดันเข้าไป เรียบร้อย แล้วก็ขันน็อต ไฟท้ายนี้ก็เปลี่ยนไม่ยากเท่าไหร่นะครับ มันจะยากก็ตอนเปลี่ยนไฟหน้านะครับไฟหน้านี่เปลี่ยนยากเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับการเปลี่ยนหลอดไฟท้ายของ ฮอนด้า ซุปเปอร์ คัพ ก็มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ